งานแสดงสินค้า Intelligent Asia Thailand Automation Thailand และเวทีสัมมนา SPS Stage Bangkok ได้ยืนยันการเข้าร่วมจากผู้นำระดับโลกด้านระบบอัตโนมัติในโรงงาน ซึ่งมีผู้แสดงสินค้าระหว่างประเทศและในประเทศกว่า 300 ราย บนพื้นที่ 10,000 ตารางเมตร สร้างเครือข่ายที่ครอบคลุมเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานอุตสาหกรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สมาชิกของสภาอุตสาหกรรมหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ผู้ที่ประกอบอุตสาหกรรมทุกรูปแบบเนี่ยท่านจะต้องมาดูเพื่อจะได้เกิดแนวทางเกิดความเข้าใจเกิดความรู้แล้วก็ดูเทคโนโลยีต่างๆที่มาแสดงในวันนี้เนี่ยมันช่วยได้มากเลยผมไปดูแต่ละบูธนะครับถึงแม้จะเป็นบูธเล็กบูธใหญ่บูธเล็กเองเนี่ยจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆสิ่งเหล่านี้นี่คืออุตสาหกรรม 4.0 ซึ่งเป็นอนาคตของประเทศนะครับก็อยากเชิญชวนครับให้มาชมงานนี้นะครับก็จะมีอีกหลายวันวันนี้เพิ่งเปิดนะครับวันนี้ก็ได้รับความสนใจจากคนจำนวนมากเลยครับ
2 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ มีการลงทุนทางด้าน Smart Electronics แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยสูงมาก ก็สินค้าสำคัญสำคัญก็คือตัว PCB นะคะ ซึ่งในวันนี้ก็มีบริษัทที่ได้รับการส่งเสริมนะคะ มาแสดงศักยภาพอุตสาหกรรมนี้นะคะ เมื่อปีที่ผ่านมานะคะ มีการยื่นขอรับการส่งเสริมนะคะ สูงถึงประมาณ 98 ล้าน ล้านบาทนะคะ แล้วก็ เติบโตขึ้นประมาณ 6%นะคะ